ดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมให้ชมเหรียญที่มีความสำคัญมากๆเหรียญนี้นะครับ แต่เป็นเหรียญที่ เอฟ ซี จะต้องชมแล้วพิจารณาด้วยตัวของ เอฟ ซี เองนะครับ เนื่องจากเหรียญในรายการนี้มีอยู่หลายบล็อกนะครับ แล้วก็หลายรุ่นนะครับ หลายแบบนะครับ หลายแบบพิมพ์นะครับ ซึ่งเหรียญนี้คือเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินทร์ตามที่ เอฟ ซี เห็น ผมจะรีวิวข้อมูลตามที่ เอฟ ซี เห็นเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ผมจะไม่ได้บอกรายละเอียดเชิงลึกว่าเป็นยังไง หรือวิเคราะห์เหรียญนี้ไปในรายละเอียดเชิงลึก แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีความสำคัญคือ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินทร์นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ รศหนึ่งสองเจ็ด หลังช้างสามเศียรนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ฉลองพระองค์ด้วยเครื่องแบบเต็มยศนะครับ ครึ่งพระองค์ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจารึกข้อความจุฬาลงกรณ์สยามินทร์นะครับ เป็นเหรียญทรงกลมนะครับ และก็ด้านหลังนะครับ มีช้างสามเศียรนะครับ หรือช้างเอราวัณ จารึกข้อความสยามรัฐรศหนึ่งสองเจ็ดนะครับ หนึ่งบาทนะครับ เป็นเหรียญที่ มีความพิเศษได้รับความนิยมมากๆครับ เหรียญในรายการนี้มีหลายบล็อกหลายแบบพิมพ์นะครับ ซึ่งผมก็รีวิวตามภาพตามลักษณะของเหรียญที่ ปรากฏอยู่ให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วย กด Subscribe นะครับ กดแชร์ กดรีวิวและ Text View นะครับ เพิ่มจำนวนการติดตามนะครับจำนวนวิว เพื่อที่จะให้งานพระเครื่องนะครับ และงานเหรียญสำคัญนะครับ ได้ขยายวงกว้างและมีความ มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่หันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของ พระเครื่องและก็งานเหรียญนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จ นะครับ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ หน้าที่ราชการและก็ร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ